ก็คือว่า อ่า น่าจะเกิดจากนี่ครับ สปริงมันเริ่มล้าละ สปริงมันเริ่มล้าแล้วเห็นไหมเนี่ย เนี่ย ของใหม่จะแน่นตึ๊บเลยนะ อ่า เดี๋ยว เปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองเทสกันนะครับว่า อ่า มันยังปั่นได้ปกติไหมนะครับนะ เพราะปกติก่อนหน้านี้คือเวลาปั่น เวลาปั่นเนี่ย เวลาอบเนี่ยผ้ามันจะตีขอบข้างนะครับนะ เดี๋ยวมาลองทดสอบกันดูครับ อ่ะโอเค อันนี้ก็เริ่มปั่นแล้วนะครับนะ อ่า อันนี้เริ่มปั่นแล้ว จริงๆก่อนหน้านี้ปั่นไม่ได้เลยนะครับนะ เพราะปั่นแล้วเนี่ยถังมันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเลยนะ ไปตีนู่นตีนี่นะครับ อ่า อันนี้ก็ อ่ะเทสเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็ ปั่นปกติแล้วนะครับนะ โอเค ก็เดี๋ยวต้องไปส่งนะครับ อันนี้เอาไปส่ง อ่า อ่า โอเคครับ ก็ปิดงานซ่อมเครื่องซักผ้านะครับนะ อาการก็คือถังเหวี่ยง นะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนแกน อ่า สปริงเรียบร้อยแล้วนะครับนะ โอเคครับ